โอเค guys สวัสดีวันนี้เราอยู่กันในเกม WormFace เกมเอ่อเอามันก็แปลว่าหน้าหนอนนั่นแหละเออ แต่เหมือนคนคุ้นๆหรือเปล่าเออมันเหมือนเกมอะไรเอ่ยเหมือนเกมนี้หรือเปล่านะ โอ้ยสัตว์เหี้ยอะไรเนี่ยไส้เดือน หรือว่าเกมนี้โอ้ไม่ก็ เอามันออกไปนี่มันไม่ใช่นารูโตะกูปอบ โว้วเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้เปิดเข้ามา เชี่ยเลยนะ อืมน่าลอยอ่ะ กูเข้ามาในเกมอะไรเนี่ยทำไมกูเป็นอย่างนี้เนี่ยฮัลโหล ตายละ เกมนี้คือเออหาอาหารกินใช่โว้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 เพื่อนอะไรเนี่ย ถ้าเราชนคนอื่นก็จะตายเหมือนเกมไอ้นั่นใช่ไหมชนดิชน ชน อ้าว ทำไมไม่ตายอ่ะ มันไม่เหมือนเกมนอนปกติเออ ชนชนเลยไม่แตกว่ะ ทำไงดี เราต้องแบบกินจนตัวใหญ่ๆใช่ไหม อ้าวแม่งเอ้ยของกินแม่งก็น้อยน้อยกล้วยกล้วย กล้วย แม่งเอ้ยกว่าจะได้ <laughs> กว่าจะได้ชิ้นส่วนหนึ่งกว่าจะได้ ข้อหนึ่งเออกินอาหารเศษเล็กเศษน้อย นะ กับไอ้พวกมนุษย์ที่ทิ้งออกมาอืม <laughs> แย่งกินเลย องุ่น อืม สัตว์ เหมือนขยะเลย เปิ้ล โอ้ เลือดไม่เหลือเลยเพื่อน กูเกลียดตัวดู
หากยืนยันจะไปพี่รั้ง
มาก อะไร โคตรกระจอก เละหมอนี่นอนตายนะท่านผู้ชม เขาขาดสารอาหารจากการที่เออกินผักกินผลไม้มากๆโอเคตอนนี้ ตัวของฉันนั้นยาวขึ้นเรื่อยๆ อะไรเนี่ยไอ้ไอ้นี่คืออะไร หึ วัด อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เชี่ยวิ่งไวเอออืมจับเลย วิ่งเลยอืม โว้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 แถวนี้ผลไม้เยอะอืม โซยเลย โอ้นั่นมันเขียนคำว่า พี วี พี อย่าบอกนะ มันเรียกร้องให้ฉันไปหาอยู่ ไปเลย พี วี พี งั้นเลย กูนี่ชอบเลย อยากเจอยังเลยมา ใครวะที่มันจะมา พี วี พี กับเอะเอะเพื่อนอืมปาดเลย เฮ้ยเฮ้ย โซยของฟรี โซยเลย โซยอืม อืมเจ้าตัวฟ้าแกนะแก โดนกูแน่ ฮ่าฮะ บปอบโอ้ย ไม่ไง จิตอืมเล็บเอ้า วัด ไม่ตา ย
Bye, have a great time.
อืมโซย ชนกูไหม มาชนกูหน่อยเฮ้ยตรงนั้น อาหาร ไม่ไงไม่เหลือให้กูเลย ชิบหายอืมชนกูดิอ้าว แตกเลย ไม่เงยแล้วต้องเริ่มใหม่ด้วยว้าวและอะไรแม่งหมุน หมุนเนี่ยหมุนทำอะไร โอเคหยุดแล้วอืม ถึงเวลาที่ฉันต้องโซย เก็บกวาด เก็บกวาด ถึงเวลาที่ฉันจะโซยเก็บกวาดแล้ว เฮ้ยตรงนั้นมันอะไรนี่ ทำอะไรกันนี่อืม อืมใส่ความเร็วคูณ ความเร็วแบบ double โซยโซย แตกเชี่ยชิอืมเชี่ย เชี่ย มาชนกูเออมาชนกู แม่งชนกูเต็มเลยอืมแซ่บหลายบอกแล้วว่าแซ่บหลายเด้อ โอ้โห นี่กูกินตั้งเยอะไม่ขยับขยื่นให้กูเลย เจอกู ปาด มันไง เดี๋ยวเหอะไอตัวฟ้าโดนกูปาดแน่ ไม่เงยปาดมันยังไงวะ อืม <laughs> ไม่เชี่ย จองล้างจองผลาญจังเลย เอ้า วัดเอ้า ไม่ตาย ฮะ อะไรเนี่ย เกม ว้าวเกมดี บอกว่าเกมดี หดตัวอยู่กับพี่ไอ้ห่า แม่งมึงกลัวอะไรโอ้โหเล่นทำมัวนี่อ้าว แตกเลย อู้เชี่ย แม่ง เกือบจะโดนแล้วไงกู กูต้องไปแบบนี้ใช่ไหม และทำอะไรกันเนี่ยพวกนี้ อืมเราต้องหาจังหวะดีๆให้ท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยคูณสองเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ speed up ร้อยเปอร์เซ็นต์อืมเฮ้ย เชี่ยไม่ตายด้วย เย่ละ เสีย speed ฟรี ชนอ่า เรียบร้อยเลย แล้วกูได้อันดับที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่เออ พระเจ้า อันดับโลเนี่ย เฮ้ย ชนกันหน่อยดิ พวกนี้ ไอ้พวกนี่ไม่ยอมชนกันสักที ไม่ไง กะว่าจะปาดหน้าสักหน่อย ไหม เอ้ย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 อืมหมวกแก๊ปงั้นเหรอ เจอสายป่า สายป่า เอ้าวัดไม่ตาย โหล เอ้า เอ้า อ๋อไอสัตว์ ลืมเข้าประตู พี พี งวยอีกแล้วกู คืออะไร อืม ชน อ้าว เราต้องเอ่อเก็บเล็กเก็บน้อยฮะ อือเศร้าจังเลย เก็บเล็กเก็บน้อย ไม่มี เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอดูอีกสองคนนี้ รอกินอาหารฟรี อืม จะมีศึกเกิดขึ้นไหมนะ <laughs> ชนเลย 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 เร็วเร็วเร็ว เออ สวยอย่างนั้นแหละ ไม่ ไม่สวยอะ ไม่เงย เอ้า what ไม่ตาย ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย ขอหน่อย ขอหน่อย so please so please so please thank you หลาย <laughs> แซ่บนัวอย่าบอกใคร <laughs> แสดงกูโดนจ้องจะเล่น นั่นไง นั่นไง เอ๊ะ คุณผู้หญิง ว่าอยากตายฮะ เอ้ย เฮ้ย what ไม่ตาย มีแค่กูตายนะ เกมดี เฮ้ย เชี่ยนี่แม่งสีแม่งอย่างกลมกลืน นี่แกจะใช้สูตรโกงอย่างนั้นเลย สูตรโกงเกม ทำให้เอ่อ ดูแล้วเนียนไปกับพื้น สามล้านเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ไม่แตก อืม มาชน ชนตูดกูเลย โอ้อ้าว ถึงเวลาแล้ว มาชนกู ฮ่า <laughs> จะนั่งโง่ เจอกูกระโดดออกไปเป็นไงล่ะ ฉัน โอ้โหของฟรี ของฟรี ของฟรี อืม อืม นัวเลยทีนี้
A few moments later.
เอ้ยแม่งคนน้อยจังเลยวะ แบบนี้ฮะ คนน้อย นี่แหละดี ฉันนั้นจะได้โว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 ้ไอ้เหี้ยเอ้ยมัน กลมกลืน ไอ้เหี้ย กลมกลืนใช่ไหมกลมกลืน ว้า แม่งตัวแม่งกลมกลืนไปกับเอ่อสีดินเลยแม่งเอ้ย ตึงอีกแล้ว อืมกินเฮ้ยเฮ้ยอืมสวยด้วยสิ เฮ้ขโมยนิดนึง เฮ้ยเชี่ยนี่กูยาวขนาดนี้ได้แล้วเออ ชนกูดิไอ ไอตัวเล็กไอตัวน้อย ลองดูจะเกิดมวยกันขึ้นไหมวะ โอ้แล้วเชี่ยแม่งสีเหลืองแม่งอย่างยาวเลย อืมเอ้ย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 อยากตายไงฮะเฮ้ยเชี่ยอุ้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 ยเกือบเกือบชน พยายามฮะประคองชีวิตตัวเองให้ได้มากที่สุดเอ้ย วัดไม่ตาย ทำไมไม่ตายวะ เข้าใจมากเลย ทำยังไงให้มันตาย โอ้ว้าวโอ้เกมเด้งกายเกมเด้ง <laughs> เกมดีๆแบบนี้ควรจะยกย่องให้สูงๆเกิน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อนสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะขอร้องแหละกดซับให้ผมด้วยขอร้องขอร้อง please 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 กดซับด้วย บ๊ายบาย